เดี๋ยวสิลูก กะละแม่กำลังนั่นเลยเนี่ยเนี่ยกำลังเอาให้เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งนะลูกนะ แป๊บหนึ่งก็มีถั่วมีกะหล่ำมีอะไรเนี่ย ไข่ตุ๋น แป๊บหนึ่งนะลูกไข่ตุ๋นนั่ง ไข่ตุ๋นจะอะไรใหญ่โตเนี่ยหาลูกทำดีๆได้ไหมแป๊บหนึ่งได้ไหมลูกรอหน่อยได้ไหมมันจะหิวอะไรใหญ่โต รวมหน่อยคนหน่อยไม่มีอะไรคน นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงต้องนั่งลงดีๆก่อน เห็นไหมบอกให้นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆแล้วก็สวัสดีเออดีๆดีๆเออขอบคุณดีๆนะอ่ะ เดี๋ยวแม่นับก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนตีเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบดูทำเอียงคอสงสัยแม่ทำอะไรเหรอลูกโอ๊ยได้ได้ได้หนูหิวจัดเลยไงลูกโอเคโอเคอ่ะ อืม